ท่านทำการเกษตรทำนาทำอะไรแล้วท่านอย่าเผาฟางทิ้งนะครับมันคือทองคำ ไปเผาทองคำเผาเงินทิ้งได้ยังไงนะฮะเอาฟางไปอัด
อ๋อ อืม
นะครับเป็นก้อนนะฮะอัดแท่ง แล้วก็เอาไปจำหน่าย
เอาไปขาย อืม
ปรากฏว่าโครงการนี้เขาทำ มีรายได้จากการขายฟางสิบห้าล้านบาทคุณรัชนี
โอ้ จริงเหรอ
เป็นกอบเป็นกำจริงๆบางคนนะบางที่นะ
เออเป็น เป็นทองคำจริง ๆ ค่ะ
ทำนานะ ขายข้าวได้ได้เงินน้อยกว่าฟางอีกนะ
เออ
ทำเป็นเล่นไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ใครก็ตามที่ทำนาแล้วไปเผาฟางทิ้งเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆ
ต้องหาอะไรมาทดแทนทำให้เขาเห็นว่าการเผานั้นมันทำให้ เกิดผลกระทบแล้วก็เกิดความสูญเสียเขาสามารถที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการเผาแล้วก็ทำให้มันเกิดมูลค่าได้ ตรงจุดนี้คือที่มาที่ไปของการทำโครงการเรื่องของการอัดฟางนะครับแล้วก็เอาฟางมาใช้ประโยชน์
นั่นแหละครับคุณชวลิตถีท่วนนะฮะประธานชมรมอัดฟางก้อนพิษณุโลกบอกว่านโยบายของจังหวัดนะครับที่รณรงค์หยุดการเผาในที่โล่งแจ้งเพื่อลดปัญหา
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็การจัดงานฟางทองคำลด พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เรียกว่าได้ผลดีนะครับแล้วก็มีการก่อตั้งชมรมฟางอัดก้อนพิษณุโลกจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะส่งเสริมการเอาฟางมาใช้ประโยชน์รวบรวมเพื่อการค้า วันนี้เนี่ยนะครับชมรมนี้นะวิสาหกิจแห่งนี้นะเขาทำสัญญาซื้อขายฟางก้อนได้ เก้าแสน ก้อนครับ
อื้อฮือ
สิบแปดล้านบาท
อื้อฮื
จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเดียวนะท่านผู้ชมฮะเหลือเชื่อนะ
อ อืม ค่ะ นี่ผู้ว่าขับรถเองเลยนะ
เขารวบรวมฟางได้ เก้าแสน ก้อนขายได้แล้วสิบแปดล้านบาทครับ
ค่ะ อื้อฮือ
ทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยอ้าวจังหวัดอื่นๆจะไปรอช้าอยู่ใหญ่ละครับ
อืม ค่ะ
ท่านดูโมเดลนี้เป็นตัวอย่างของเมืองพิษณุโลกเขาไปฟังประธานชมรมครับ
เรื่องของของฟางเราก็พยายามจะผลักดัน ในเรื่องของจะไปใช้เรื่องของด้านปศุสัตว์โดยตรง และก็ด้านประมงโดยตรงและก็ด้านของการเกษตรในการสวนต่างๆซึ่งเราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผู้เลี้ยงประมงก็คือเลี้ยงปลากินพืชเนี่ยเราจะเนี้ยกระจายไปเพื่อที่จะลดต้นทุนในการที่ซื้ออาหารมีวันนี้ก็คือมาทำสัญญาซื้อขายกัน เก้าแสน ก้อนเบื้องต้นครับตอนนี้ก็มีการทำแล้วส่ง ไม่มีเก็บดังเก็บก็ก็ส่งส่งตามลูกค้าเลยนะครับ
โอ้โห เก้าแสนก้อนสิบแปดล้าน
อืม ประเด็นก็คือเครื่อง อ่า รถ รถอัดก้อนนี่แหละที่ที่อาจจะยังไม่ค่อยมีเยอะ
ท่านผู้ชมครับ ก้อน ก้อนฟางเอ้า รถอัดก้อนไม่ยากนี่ครับ
ค่ะจ้างได้ใช่ไหม?
เราก็ เออเราก็รวมกันวิสาหกิจชุมชน
อา
ใช่ไหม เป็นกลุ่ม เสร็จแล้วเอ้ยไม่มีรถอัดก้อน
อา
โอ้โหแหล่งเงินที่จะบริการมีอยู่แล้ว
อื
ของเกษตรกรน่ะ
ม อื
ไปปรึกษาธกสเขาสิ
ม อือห
เขาพืร้อมให้เงินอยู่แล้วเอาจริงๆ
อ แต่ต้องแต่ต้องรวมกลุ่มกันนะ
เออ
อืม
รวมกลุ่มกันเขาให้อยู่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ช่วยจะมาคุยด้วยผมจะถามด้วยเรื่องฟาง จะให้ได้หรือเปล่า
คือ คือคุณกำภูอ่ะขยาดกับเรื่องเผามาก
เออ ครับโอ้โหเผานี่อันตรายจริง
ไม่ไหวจริงๆอืม
นะฮะผมเคยไปซื้อฟางเข้ามานะ
ค่ะ
ก้อนละสี่สิบห้าสิบบาทนะคุณรัชนี
ก็เศรษฐีอย่างคุณก็ซื้อได้ไงเขาซื้อกันยี่สิบห้าบาทคุณซื้อสี่สิบ
ไม่ใช่มันจำเป็นไง มันจำเป็นไงเราจะมาใส่ต้นไม้
โอ
เอามาคลุมดิน
้ โอ
อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
้ ค่ะ อ่ะ
อ่ะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะเอาแบบจังหวัดพิษณุโลกเขาเลยนะครับ
จ้ะ เขาเรียกว่าชดเชยรายได้ให้กับชาว
อืม